สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์เนาะ ก็สวัสดี มีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้เล่นน้ำกันสนุกสนุก ก็ ปีใหม่หลังปีใหม่ หลังสงกรานต์นี่เขาว่า จะได้กันเป็นล้านทุกคลิปเลยอะ พวกเราอะ เดี๋ยว AI นำส่งหมดอะ ไปดูเด้อ ไม่เชื่อ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ดู สงกรานต์เดี๋ยวจะมาแสดงมายากล อันนี้สกอตเทปนะเพื่อนใหม่ๆ นี่ กาวด้านกาว เดี๋ยวจะมาพัน พันนะแป๊บ พันเข้าด้วยกัน สองรอบสามรอบ สี่ ห้ารอบเนาะ ตัด กรรไกรก็คมจัด นี่นะ แน่นนะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาวงนี้เข้าไป เอาเข้าอยู่ในนี้ แหมเข้าเฉย มายากลสงกรานต์ เข้าไว้นี่ดูดิ เดี๋ยวแน่นแน่น เดี๋ยวเอากรรไกรตัดออก กรรไกรก็เข้าไปอีก สนุกสนุกเพื่อน เข้าจริงๆเนี่ยเอา ออกไม่ได้เลยทีนี้ เดี๋ยวไปเรียก ไอ้นั้นก่อน ให้เขามาตัดให้ก็ สงกรานต์ก็ให้เพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนนะครับผม ก็อันนี้มาทำคลิป <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ลงเลยดูครับมัวแต่นั่งดูเขาเล่นสงกรานต์กัน ก็ขอให้เที่ยวกันระมัดระวัง มีความสุขกันทุกคน ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆ